ต้องดู character เลยครับ ต้องดูเรื่องราวว่าเรื่องราวที่จะเข้ามาหรือว่าบทที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องต่อไปเนี่ย เราอยากจะทำมันไหม เพราะผมเชื่อว่า ทุกๆองค์กรมีมีงานของตัวเองที่ที่ดีทุก ๆ ที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับจริตที่เราอยากจะทำตรงกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในความรู้สึกของการถ่ายทำก็จะจะจะลองพิจารณาแล้วก็ลองรับดูครับ
มุกดาในฐานะนักแสดงช่องวัน ใช่ไหม ที่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นไงบ้างเรา
ผม
ปีหน้าปีหน้าเราอยากเล่นบทแบบไหนหรือยังไง
ผมเปิดหัวเหรอครับผมเปิดหัวให้แบบอยากรู้เหรอครับ
คือจริงๆคือจริงๆบทแบบไหน
เหมือนทำผิดนะ
จริงๆบทบทแบบไหนได้หมดค่ะ
เออ
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกใหม่สำหรับเรา เพราะว่ามุกคือมุกอะไม่มีในหัวหรอกว่ามุกอยากเล่นอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถ้าส่งบทมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไม่เคยเล่น แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครเนี้ย อันเนี้ยคือตัวเลือกตัวเลือกในแบบที่มุกรู้สึกว่ามุกใช้เลือกในการรับงานค่ะ ก็อยากเล่นในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรา